สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิงขบวนแห่ งานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาดูบรรยากาศกันนะครับตอนนี้ก็ เตรียมตัวอยู่บริเวณของเทศบาลตำบลเมืองคง นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ขบวนไหนเนาะครับนี่ครับขบวนของตำบลไหนครับเนี่ย
โรงเรียนราศีสไลด์ครับ
โอ้โรงเรียนราษีไศลบ่ครับเนี่ยโอ้เท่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  โอ้มีเกวียนโบราณอย่างเท่เลยสุดยอดสุดยอด
ครับ
อ่าสุดยอด เอาเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินชม บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ตอนนี้ขบวนก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ขบวนอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองคงนะครับหรือว่าหน้า โรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยานะครับ
ในส่วนของขบวนเซิ้งนะครับจากอบททั้งสิบสี่แห่งนะครับหากขบวนไหนมาพร้อมนะครับที่บริเวณ จุดปล่อยตัวหรือจุดบวงสรวงจุดแรกแล้วนะครับขอความกรุณานะครับท่านได้มาลงทะเบียนที่กองอำนวยการ นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดขบวนนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะครับในช่วงที่
สวยงามนะครับ
จะปล่อยขบวนเข้าสู่ นะครับลานหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับในจุดนี้จุดแรกนะครับบริเวณหน้าที่ทำการเทศบาลตำบลเมืองคงนะครับหน้าโรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยานะครับจะเป็นจุดบวงสรวงนะครับให้ทุกขบวนได้รำบวงสรวงนะครับองค์ปู่ตาราศีสไล นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม
โอ้สวยงามนะครับ
นะครับก่อนที่จะเข้าสู่
สวยงามมากๆเลยนะครับ
จุด ให้คะแนนในจุดที่หนึ่ง
โอ้พี่บังไฟมัน
นะครับจุดนี้ท่านต้องได้เตรียมความพร้อมนะครับในส่วนประกอบต่างๆตามที่ ตามประกาศของอำเภอราศีสไล
โอ้สวยงาม สวยงามนะครับพี่น้องครับ
นะครับทั้งเครื่องแต่งกายนะครับรถ แห่ปรับนะครับรถเอบังไฟ นะครับขบวนฟ้อนต่างๆกับคอนเสิร์ตต่างๆนะครับต้องต้องได้เตรียมความพร้อมในจุดนี้
สวัสดีครับคุณรางน้ำฝน
นะครับก่อนที่จะเข้าสู่จุดให้คะแนนในจุดที่หนึ่ง
สวัสดีครับคุณวิลาวัน สวัสดีคุณสิบเอ็ดเมษายนนะครับ
นะครับ ในสองขบวนแรกนะครับจะเป็นขบวนเกียรติยศนะครับขบวนที่หนึ่งขบวนจากโรงเรียนราศีสไล
อ่ากดไลค์กดแชร์ไปนะครับพี่น้องชาวราศีสไลด์ครับพี่น้องครับ
และขบวนที่สองนะครับขบวนจากวิทยาลัยเทคนิคราศีสไล
กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างจังหวัดเพิ่น
นะครับ ตอนนี้ ก็รอประสานงานจากฝ่ายจัดนะครับในการปล่อยขบวนแรก
เบิ่งน้ำนะครับพี่น้องครับว่า ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอราศีสไลด์ของเฮานี่ยิ่งใหญ่นะครับพี่น้องครับแชร์ไปนะครับพี่น้องครับ
ประเพณี ของอำเภอรา
แชร์ไปหน้าเฟซเจ้าของให้คนทั้งอื่นเพิ่นเบิ่งนำนะครับพี่น้องครับให้คนทั้งอื่นเพิ่นได้เห็น ให้เพิ่นได้เบิ่งนะครับว่า ประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอราษีไศลนั่นยิ่งใหญ่และก็งามนะครับขบวนนะครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้มีนำกันสิบสามขบวนเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ สิบสามขบวนนะครับตามโปรแกรมเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งจนสุดๆท้ายๆพุ่นละครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับพี่น้องเด้อชาวราศีสไลด์ของเฮานะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับแอดมินพา มาไลฟ์สดนะครับบรรยากาศนะครับซึ่งรถขบวนก็เตรียมนะครับเตรียมอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลเมืองคงนะครับพี่น้องครับเอ้า กดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับพี่น้องเด้อชาวราศีสไลด์แชร์ไปให้ต่างจังหวัดเพิ่นเห็นนำนะครับ แชร์ไปให้คนที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นได้เบิ่ง ได้เห็นนำว่า บุญบั้งไฟราศีสไลด์เฮานี่ยิ่งใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ สวัสดีคุณ ตองหญิงสวัสดีคุณวาสนาสาน้อยนะครับ มื้อนี้มีหลายขบวนนะครับพี่น้องมีแต่ขบวนงามๆเลยครับพี่น้องครับ อ่าสวัสดีทั้งเก้าสิบเจ็ดท่านนะครับพี่น้องครับ โอ้พุ่นน่ะยาวไปพุ่นเลยนะครับพี่น้องครับโอ้ขบวนพุ่นยังยาวยังยาวไปทั้งพุ่นอยู่นะครับพี่น้องครับ สุดยอดนะครับแล้วก็สวยงามนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้สวยงามเดี๋ยวสิพาไปเบิง สิพายางไปเบิงขั้นทางในนะครับพี่น้องครับก็งามคือกันนะครับพี่น้องครับขั้นทางในงามคือกัน พุ่นครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องขั้นนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิงขั้นทางในงามๆนะครับพี่น้องนี่ เพิ่นจอดภายในบริเวณของเทศบาลนะครับพี่น้องครับอ่าโอ้งามครับสวยงามครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเบิงโอ้ โอ้สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับสุดยอดเลยนี่ครับ อือหือประดับประดาไว้นี่ สวยงามสุดยอดเลยครับพี่น้องครับนี่คือขบวนแห่ ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่น้องครับ โอ้ประดับประดาได้นี่ สวยงามอีหลีครับพี่น้องครับ อลังการนะครับพี่น้องครับอลังการมากๆนะครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง คุณก็มีอ้าวผมสิพายางกลับไปเบิงอีกตั้งปีนะครับรอบหนึ่งเดี๋ยวผมสิ รายงานสดให้พี่น้องได้เบิง เรื่อยๆนะครับตลอดตลอดนะครับพี่น้องครับช่วงช่วงนี้เพิ่นกำลังเตรียมตัวนะครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่งเตรียมตัวนะครับยังไม่ได้แห่นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวอยู่ครับ